เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องผิดศีลแล้วก็ ฆ่าสัตว์ แล้วก็ไม่ลงนรก ทีนี้ ลักษณะของอีกท่านหนึ่งอย่างพระเนี่ยฮะ พระที่ ผิดศีลอย่างมากเช่นเป็นปาราชิกเนี่ย รู้แล้วว่าจะเป็นปาราชิกเนี่ย แล้วเราจะทำยังไงครับไม่ให้ลงนรกอเวจีเนี่ย มีวิธีป้องกันไหมฮะ อะไรเงี้ย พระเนี่ย
หมอจะไปช่วยมันทำไมอ่ะ
แต่ว่าเราก็มีความคิดมันก็ไม่หนักหนาอะไรเนี่ยแต่ความคิดจะช่วยเขาเนี่ย
คือจะใช้คำว่าพระไม่ได้ ก็จะถือว่าเป็นพวกเดรัจฉี หรือพระอรัชชีมาอาศัยพระศาสนาอยู่โดยที่ไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าตั้งแต่บวช คนที่เคารพพระพุทธเจ้าตั้งแต่บวชเขาต้องรักษาสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มันเป็นปกติไหมล่ะ อย่างเรารักเราเคารพครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนอะไรสั่งอะไรเราต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไหมล่ะเราก็ต้องเคร่งครัดอย่างนั้นแต่เราละเลยเราไม่ทำเราปล่อยปละละเลยไปให้มัน ไปตามอำนาจของใจเราที่เรามีความหยาบช้ำชั่วนะ เราไม่สนใจนี่กูจะ บวชในพระศาสนายังไงก็ช่างแต่ว่ากูบวชมาแล้วนี่กูโชคดีว่าเฮ้ยงานกูมาต้องทำข้าวกูมาต้องซื้อที่อยู่กูก็จะฟรีว่า พูดอะไรปรับ นี่นะพูดเพื่อให้คนมันศรัทธาซะหน่อยเดี๋ยวกูก็ได้มาแล้ว ก็เรียกว่า พูดเอาใจโยญาติโยมซะหน่อยนะพูดให้มันก็เรียกมันทำให้ญาติโยมก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสซะหน่อยทำลีลาให้มันดูนิ่งดูสงบ ดูมันพระอรหันต์ซะหน่อยนะเอาแค่นั้นน่ะเดี๋ยวก็ได้มาแต่พอได้มาก็ปุ๊บก็ไปเอาเงินเอาทองของคนนั้นไปเอาขโมยของคนนี้มาเป็นของตัวบ้างยักยอกสองสงบ้างไปเป็นของตัวบ้างอย่างนี้เป็นต้นหมอจะไม่เมตตาสงสารมันทำไม จะไปช่วยมันทำไมมันตกนรกอเวจีก็ดีแล้วไง จะหาวิธีช่วยอีก <laughs> ตอนนี้หมอแย่แล้ววันนี้
ก็ เป็นเรื่องคำพี่ครับ ก็มีเรื่องหนึ่งที่ผม ไปเผาศพอาจารย์ แต่ผมอยู่เรียนเตรียม ผมก็รู้ว่าท่านปฏิบัติ มหาสติปัฏฐาน ดีมาก แล้วตอนเป็นพระก็ไปพบท่านท่านก็เดินจงกรมมาเก่งมาก ทีนี้ ท่านโคม่าอยู่ประมาณ4 ปีครับ ไม่รู้เรื่องอะไรเขาก็เอา อาหารหยอดเข้าไปทางจมูกถึงกระเพาะไป แล้วอยู่4 ปีแล้วท่านก็เพิ่ม มรณภาพ ผมก็ ถาม สมเด็จ อุปถม ท่านบอก อ้าวเป็นพระอรหันต์แล้ว โอ้ ผมก็ดีใจมากนะ แล้วก็ ผมก็ไปหาท่านขออนุญาตท่านก็แต่งตัวสวย แต่ที่ผมก็อยากถามว่าพี่ครับ ระหว่าง4 ปีเนี่ยที่โคม่าเนี่ย ท่านพิจารณาธรรมะ ได้หรือครับดวงจิตเนี่ย จนจบกิจได้เนี่ยผมปุถุชนนะนี่ ได้หรือครับโคม่าเนี่ย
มันเกินวิสัยหมอ เราจะไป อ่านความเป็นไปของผู้ที่ เราไม่รู้จัก เราไม่คุ้นเคยเราไม่ได้เป็นพุทธวิสัยที่จะหยั่งลงไปเห็นอะไรต่อมีอะไรผมคงตอบหมอเรื่องอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ถ้าตอบได้ผมก็ต้องมั่วสุดๆแล้วล่ะ
ครับ เพราะนั้นผมก็ในฐานะ ผมทางแพทย์แหมมันก็คิดยากนะ แต่ว่า
แต่ผมก็ได้แต่เอาเรื่องอื่นมาอุปมาให้หมอฟังก็ได้ เกรงใจหมอนะเนี่ยอย่างในกรณีที่คนเป็นปุถุชนเนี่ยแล้ว มีเวทนามากมีทุกข์มากบีบคั้นมากอาจจะไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้แต่ว่ายังพอได้ยินได้ฟังได้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่าวาสนาบารมีของท่านมันจะมีวิสัยขึ้นมาละ บังเอิญท่านเกิดนึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมาละ นึกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าละนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะคนที่เขาบวช ในเพศของสมณะได้อยู่ในเขตพระศาสนาของพระองค์เขาก็ต้องระลึกนึกถึงผู้ที่เป็นเจ้าของศาสนาว่าเขาบวชในศาสนานั้นๆใช่ไหมหมอ ถ้าเขามีความเคารพตั้งแต่ก่อนจะมีอาการอะไรบีบคั้นให้ร่างกายมันอยู่ในสภาพไม่สามารถกระดุกกระดิกหรือทำอะไรได้ก็ตาม แต่ก็อย่าลืมว่าท่านบวชมาเพราะมีศรัทธา ในช่วงเวลาบวชท่านก็ต้องศึกษาต่อพระวินัยศึกษาต่อพระธรรมคำสั่งสอนไว้ไม่ใช่น้อย นี่เวลามันมาเกิดผลต่อตัวท่านเองจริงๆมันเกิดความเข้าใจในเรื่องที่ท่านได้ยินได้ฟังจากพระท่านสอนมาว่า กายเอ่ยมีสภาพเป็นชิ้นเป็นส่วนเป็นท่อนมันไม่สามารถจะบังคับบัญชามันไม่สามารถจะทำให้เป็นดังใจเราได้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราขึ้นมาละ คิดได้ถูกไหมหมอคิดได้ อย่างหลวงพ่อจิตสารนั่นคือพระพุทธเจ้าทรงตรัสแสดง อันนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสเองและท่านก็ยังสามารถที่ได้ยินได้ฟังในขณะที่เวทนาจะมีมากก็ตามแต่ตอนนั้นในจิตของท่านมันไม่สนใจเวทนา สนใจพระพุทธเจ้า และถ้าเกิดคนที่มีเวทนาเกิดขึ้นหรือว่ามีทุกข์ที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนกายได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ท่านยังมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามาก่อน ถึงเวลาตอนนี้จิตมันไม่มีที่พึ่ง ที่พึ่งจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าก็ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าได้เป็นอารมณ์ จิตกับกายมันแยกออกจากกันได้หมอถึงว่าเวทนามันจะทำให้เราเห็น
ครับ
ถึงเวทนานะ เวทนามากก็เห็นเวทนาน้อยก็เห็นเวทนาเกิดจากจุดไหนยังไงมาถึงไหนก็เห็นมันเห็นโดยทั่วหมดอะในเวลานั้นน่ะ แต่ว่าความที่มีความระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นอารมณ์ เวทนาก็เวทนาเถอะ มันก็ไม่บีบคั้นให้ใจมันฟุ้งซ่าน ยิ่งเรายิ่งรักพระพุทธเจ้าเชื่อมั่นในความดีของพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้าจะทรงเป็นที่พึ่งของเราดับทุกข์ของเราได้จริง เราก็ยิ่งมีความตั้งมั่นอยู่กับพระพุทธเจ้ามากขึ้นทวีคูณขึ้นทุกลมหายใจเข้าออกใช่ไหมหมอยิ่งทำยิ่งหนักแน่นยิ่งทำยิ่งหนักแน่นเวทนาก็ยังเห็น เจ็บก็ยังเห็นอยู่รู้อยู่ชัดอยู่ไม่มีอะไรที่ยิ่งจิตนิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นเวทนาชัดขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่ว่า พอสมาธิมากเวทนาขายตัวนะแรกๆมันไม่ขายตัวมันเห็นชัดเลยยิ่งเข้าสู่ปฐมฌานเห็นชัดเจนมากเลย เห็นหมดอะว่าเวทนาเกิดขนาดไหนระดับไหนแรงปวดขนาดไหนแต่ว่าจิตกลับไม่ฟุ้งซ่านจิตไม่ไปวิตกกังวลต่อสิ่งที่กำลังถูกเสียดแทงนะกำลังมีความ สุขกับการที่ได้เห็นพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ข้างในนะถึงภาพพระองค์ไม่ได้ปรากฏชัดเหมือนคนมีทิพจักขุญาณนะแต่ว่าใจมันเห็น
อืมครับ
เห็นแล้วเกิดศรัทธามั่นใจว่าพระพุทธเจ้าท่านนั้นจะดับทุกข์ของเราได้ในเวลานี้
อืม
เพราะจิตมันเข้าไปสู่อารมณ์ปฐมฌานเวทนาก็ชัดยิ่งชัดก็ยิ่งพิจารณาง่ายไหม
ครับ
ง่ายก็ยิ่งเห็นว่าเวทนาเกิดจากร่างกายอย่างนี้ไม่มีร่างกายเวทนาก็ดับ เวทนาไม่ได้เกิดเพราะเรา เราไม่ได้เป็นคนสร้างเวทนา เวทนาเกิดขึ้นเพราะร่างกายมันแปรปรวนเปลี่ยนไปไปตามกฎของมัน ถ้ามันไม่เปลี่ยนเวทนามันก็ไม่เกิดให้เราต้องรู้แต่เราจะทำให้มันไม่เปลี่ยนไม่ได้เพราะมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราเราไม่มีอะไรกับมันนะว่าเราบังคับมันไม่ได้มันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราเราไม่สามารถที่มันไม่สามารถทำให้เราทุกข์ได้ ขนาดมันทำมันเน่าขนาดนี้มันเจ็บขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกขนาดนั้นเรายังไม่ทุกข์กับมันยังได้เลย แต่ว่ามันไม่มีในเรา ถูกไหมหมอนั่นเมื่อจิตเริ่มคิดเริ่มเข้าใจแล้วเวทนามันชัดเจนเนี่ยขั้นปฐมฌานเนี่ยมันชัดหมดนะ เวทนาเนี่ยชัดเจนแจ๋วแหววเลยนะแต่ว่าจิตกลับไม่ได้มีความวิตกฟุ้งซ่านในเวทนานิวรณ์ไม่เกิด นิวรณ์ไม่เกิดในขณะที่เวทนารู้ชัดเห็นชัดแต่กลับให้เกิดปัญญา พอปัญญาพิจารณาอย่างที่ผมกล่าวมาปุ๊บหมอว่ามีโอกาสไหมล่ะมรรคผล
ครับ
มีเพราะว่ามันพิจารณาตรงเลย ในสกายทิฏฐิตรงๆเลยโอกาสเป็นตั้งแต่โสดาปัตติผลจนถึงอรหันต์มันเป็นไปได้หมอ
อืมครับครับ ก็ผม ขออนุญาตของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมไปหอไปหาท่าน ก็ท่านรู้สึกว่าแต่งตัวสวยแต่ว่าแสดงอาการยินดีมากเลยครับที่ผมไปกราบเนี่ย ยินดี ผมก็เลยถามว่า ท่านจบกิจนานแล้วเหรอเนี่ย บอก ไม่นานนะเนี่ยฉันขึ้นมาก็เนี่ยเพิ่งจบกิจแล้วเนี่ย ก็เลยอ๋อท่านแสดงเนี่ยท่านเพิ่งจบกิจแค่ตอนสดๆร้อนๆแต่ตอนที่ท่าน ตายใหม่ๆแล้วเราไปเผา
นะไปจับหรือเปล่าร้อนๆอุ่นๆหรือเปล่า
ก็สรุปแล้วว่า ท่าน ต้องจบกิจก็ใกล้ๆแล้วท่านถึงจะเสียชีวิต แต่ว่าเป็นไปไม่ได้กันที่เรารู้กันนะ ท่านจะ จบกิจสัก1 ปีมาแล้วแล้วก็เพิ่งเสียชีวิตตอนนี้คงเป็นไปไม่เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
ไม่รู้ได้ไม่ได้เราก็พยากรณ์ไม่ได้โมได้แต่รู้แต่ว่าถ้าคนเราจะคิด
ครับ
มันมีโอกาสคิด
ครับครับ
ถ้าคิดตรงมันก็มีโอกาสถึงได้
ครับครับ
มันได้เท่านั้นเราตอบอย่างอื่นไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะไปพยากรณ์ใครเขาได้นะมันเรื่องส่วนตัว
ครับ
แต่ทุกคนเนี่ย ในเรื่องของระหว่าง ใจของเราถ้ามันมีจิตเคารพจริงในพระพุทธเจ้าขึ้นมา อารมณ์เธอมันจะเข้าสู่อารมณ์ปฐมฌานเป็นอย่างน้อย ถึงตอนนั้นต่อให้เวทนามันจะหนักแก่กล้าขนาดไหนก็ตามทีเถอะ เธอจะรู้ชัดเห็นชัดเต็มที่เต็มอัตราก็ตามแต่ถ้าในเวลานั้นเธอเกิดมีปัญญาคิดจะละมันจริงๆนะ เธอก็มีโอกาสบรรลุมรรคผลได้ แต่ถ้าเธอตอนนั้นไม่คิดจะละเลยเธอกลัวว่าเธออยากจะถอยห่างจากเวทนาอยากเห็นภาพพระอยากจะจับแต่ภาพพระอยากจะเห็นแต่พระพุทธเจ้าเธอเอาแต่พระพุทธเจ้าอย่างเดียวเป็นอารมณ์เธอก็ไปได้แค่สวรรค์ ถ้าเธอมั่นคงในอารมณ์ของพระจนทรงฌานเธอก็ไปเป็นพรหม เธอก็ไม่สามารถสำลิดเป็นผลในเรื่องมรรคผลได้ มันต่างกันตรงนี้หมอ นั่นในระหว่างที่เราจะมีอะไรก็ได้เวทนาจะทรมานเราขนาดไหนมันไม่สำคัญเท่ากับเธอมีพุทธานุสติไหมล่ะ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าพุทธานุสติเป็นกรรมฐานที่มีผลต่อการบรรลุมรรคผลได้เร็วที่สุด ก็เพราะว่าพระบารมีพระพุทธเจ้ามีกำลังใหญ่ ในความเมตตาของพระพุทธเจ้าใครถึงปั๊บมันก็เกิดปิติ อิ่มใจ ถูกไหมหมอ ในขณะนั้นมันสามารถเข้าสู่อารมณ์ปฐมฌานง่ายยิ่งกว่าการทำกรรมฐานกองอื่นๆกรรมฐานกองอื่นเนี่ยเราจะจับนิมิตจับอะไรเนี่ยมันยังดูจืดๆชืดๆอ่ะมันไม่มีอารมณ์ อิ่มใจหรือว่ารู้สึกศรัทธารู้สึกเลื่อมใสรู้สึกมีความสุขกับการได้พบได้เห็นหรอกมันต่างกับพุทธานุสติเยอะ นั้นเวลาเรามี กำลังในพุทธานุสติเป็นกำลังของเราหลวงพ่อจึงสอนว่าเธอทุกคนเนี่ยอย่าห่างเรื่องนี้ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสที่จะพ้นเรื่องเวทนาได้ไม่ว่ายามใดๆ ถ้าเรายังกำลังปัญญามันยังไม่ถึงที่สุดคือความเป็นอรหันต์เธออย่าทิ้งพุทธานุสติเป็นกรรมฐาน เหมือนพระอรหันต์นี่ไงเสียท่านก็ไม่ทิ้งอยู่แล้ว แต่ท่านก็ไม่ถึงขั้นจะต้องจับเป็นอารมณ์มากเพราะว่าการเข้าใจในขันธ์ห้ามันเต็มหัวใจท่านเสร็จแล้วถูกไหมหมอ ท่านสามารถเป็นอัตหิอัตโนนาโถได้แล้วอยู่ตรงไหนก็พึ่งตัวเองได้เสมอ แต่ถ้าเรายังไม่ถึงความเป็นพระอรหันต์เราก็ต้องพึ่งพระพุทธเจ้า ทิ้งไม่ได้เลยนะกรรมฐานกองเนี้ยหลวงพ่อท่านเน้น มากกับลูกๆหลานๆทุกคนว่าเธออย่าทิ้งนะ เพราะว่าถึงเวลามีเวทนามีอะไรก็ตามกำลังสมาธิอื่นหรือกรรมฐานกองอื่นๆก็ช่วยให้เธอคลายใจห่างจากเวทนาได้ยาก ไม่เหมือนกับกำลังของพระพุทธานุสติหรอก แต่ห่างง่าย ห่างง่ายได้มันไม่ได้หมายความว่าเวทนามันคลายนะ เวทนามันชัดเจนมากกว่าแต่ตอนที่เธอยังไม่มีอารมณ์หนักแน่นในพุทธานุสติเสียซ้ำถ้าเธอมีพุทธานุสติแค่คณิกะสมาธิเวทนาของเธอก็รับรู้ได้แต่ก็ยังเจ็บไม่ได้ละเอียดนักหมายถึงความเจ็บความปวดเนี่ยมันรู้แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนเพราะว่าเธอไปกังวลซะมากกว่า พอเธอเริ่มเข้าอุปจารสมาธิเริ่มเข้าถึงปฐมฌานปั๊บเวทนาปั๊บมันชัดในเวทนาเลย ความฟุ้งซ่านอื่นๆไม่ปรากฏเรื่องเวทนาแสดงตัวเต็มอัตราเลย เหมือนเขา กับเราเดี่ยวต่อเดี่ยวเลยเราจิตเวทนาหนึ่งอะไรเงี้ยนะเวทนาเป็นหนึ่งจิตเราเป็นหนึ่งเนี่ยมันชัดต่อสู้กันอย่างชัดเจนเห็นอย่างชัดเจนเลยตอนนี้หมอ มันสำคัญกับเธอทุกคน เพราะถ้าเธอไม่คิดจะละ เธอคิดจะกลัวเวทนาเธอก็ต้องจับภาพพระ จับภาพพระพุทธเจ้าที่เธอเห็นในนิมิต แล้วเธอก็จะอิ่มใจสุขใจอย่างเพื่อเธอไปสวรรค์อย่างเงี้ย เธอไม่ได้ไปนิพพานหรอกนะ ไปไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้คิดละ เราคิดแต่จะยึดเอาสิ่งที่เราเห็นเป็นความสุขเพื่อจะหนีเวทนา เท่านี้ นั้นคนป่วยจริงๆอ่ะเขาจึงให้ภาวนาพุทโธพุทโธจะพาพระนะภาวนาพุทโธนะช่วยกันตอนใกล้จะตาย เพราะว่าเวลาจับพระ คนมันจับไม่ได้ทุกคนแต่เขาไม่มีความศรัทธามาตั้งแต่เก่าก่อน นึกยังไงเขาก็นึกไม่ออก พ่อพุทโธดิพุทไอโด โทไอชอนพุทไอโดโทไอชอนไปไหนอ่ะ มันไปไม่ได้ในเรื่องของ พุทธานุสติ ถ้าเราไม่มีนิสัยก็เรียกมีใจเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆเธอก็ทำพุทธานุสติไม่ขึ้นหรอก เพราะมันไม่จับใจ ทำให้สมาธิของเธอไม่เกิดขั้นปฐมฌานได้เกิดเป็นฌานได้มันไม่เกิดนี้เราจึงต้องพยายามที่จะไป ทำสิ่งนี้ มีการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงโปรดเมตตาเรามีความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องแสดงออกถึงเรามีความรักเคารพในพระพุทธเจ้าอะไรก็ปรารภพระพุทธเจ้าทำให้จิตมันเกิดในความระลึกเห็น ถูกไหมหมอนะพอเราระลึกเห็นความดีพระพุทธเจ้าต่อเนื่องต่อเนื่องเธอจะซาบซึ้งในคุณของพระพุทธเจ้าทีนี้เธอก็จะมีพระเจ้าเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วจะนึกพระพุทธเจ้าขึ้นมาจับภาพพระแล้วจะคิดว่าพุทธานุสติจะช่วยเราได้จริงแต่เธอไม่มีอะไรเลย ไม่มีใจฝึกมาก่อนไม่มีใจเห็นศรัทธาในความดีของพระพุทธเจ้าที่ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกรักและก็ศรัทธาพระองค์ได้จริงๆพุทธานุสติก็ช่วยเธอไม่ได้ เพราะมันแค่เธออยากที่จะเห็นว่าสิ่งนี้เขาลือกันว่าช่วยได้ อย่างน้อยเธอก็จับได้นิดเดียวก่อนตายเธออาจจะไปสวรรค์ได้อาศัยนึกชื่อของพระองค์ขึ้นมาเหมือนอย่างท่านทั้งหลายท่านที่ตายไป แล้วก็ไปสวรรค์ได้นับเป็นโกดโกด เพราะอาศัยนึกถึงชื่อพระพุทธเจ้า แค่นั้นไม่ได้ศรัทธาอะไร แต่เวลาเรามีศรัทธาขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นการนึกถึงชื่อแต่นึกถึงความเมตตาของพระพุทธเจ้าเมตตาที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้จริงเราเห็นอย่างนั้นนะที่พึ่งอื่นไม่มีละ เราก็จับภาพพระองค์แล้วก็นึกถึงพระองค์แล้วก็ พอสมาธิมันอยู่ในขั้นปฐมฌานอย่างที่กล่าวเวทนาเนี่ยที่เกิดเทียดแทงเธอเนี่ยโอ้มันจะเห็นชัดเลยนะ เจ็บตรงไหนอะไรยังไงหมอจะทำอะไรกับเธอเนี่ยมันจะเข็มกำลังจะทิ่มไปเธอจะรู้สึกเจ็บมากกว่าปกติเยอะเพราะว่าสมาธิเธอดี หมอเป็นอย่างนี้สมาธิดีเวทนาจะเห็นชัดจับชัดเจนมากเลยจะรู้สึกว่าร่างกายมันเลวระยำขนาดนี้มันทุกข์ขนาดนี้ตอนนั้นเกิดปัญญาไหมหมอ เกิดปัญญา นั่นในระหว่างที่เวทนามันประกาศความจริงของมันว่าร่างกายเป็นตัวเลวที่สุด เราก็จะเริ่มเห็นความจริงอย่างไม่ลังเลสงสัยง่ายที่สุด ตอนนี้มรรคผลเกิด เขารักกันเท่านี้แหละเขาไม่ละอะไรเยอะแยะหรอก มันอยู่ที่ว่าคุณมีอะไรพอที่จะมีกำลังไปละมันได้บ้างละ เราเข้าใจไหมล่ะ หมอจะใกล้หมดเวลาแล้ว น่าเสียดายใช่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้มาใหม่ครับ
<laughs> ยินดีต้อนรับ <laughs>